ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอบรมหุ้นปันผลครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าถือเป็นครั้งที่หนักหน่วงแล้วก็เป็นครั้งที่ รู้สึก ยินดีรู้สึกดีใจนะครับถึงแม้จะเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกดีใจกับ ความต้องการของแต่ละท่านที่ต้องการเข้ามาตักตวงเอาความรู้แล้วก็ เอาประสบการณ์ที่ผมเคยลงทุนเนี่ย เพื่อลองไปทบทวนดูว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างไรบ้างกับตัวเองในตลาดหุ้นนะครับ ในบางครั้งบางคราวเนี่ยในตำราหนึ่งเล่ม ถึงแม้เราจะอ่านจบแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ หรือนำไปประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งของที่ผมเองได้อบรมหรือสัมมนาหรือแชร์ความรู้ หลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เชื่อว่า ท่านก็คงไม่สามารถเอาทั้งหมดไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้ว แหล่งความรู้พวกนี้แล้วก็การใช้งานจริงของแต่ละท่าน ไม่สามารถที่จะ เหมือนกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่ทำแล้วจะเห็นผลได้ดีที่สุดก็คือการลงมือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ มีหลายท่านที่เป็นน้องใหม่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดพอร์ตยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดใจด้วยในการลงทุน ทีนี้พอเราเอ่อพูดถึงหลักการสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ที่จะต้องเจอและสิ่งที่จะต้องทำเนี่ย มันกลายเป็นว่า step หนึ่ง สอง สามเนี่ย นักลงทุนหน้าใหม่บางท่านเนี่ย ไม่สามารถที่จะเริ่ม step หนึ่ง สอง สามได้ เพราะว่าติดอยู่ตรงที่ step หนึ่งหรือสองคือความไม่เข้าใจ ผมเชื่อว่าถึงท่านจะอ่านทฤษฎีเป็นร้อยเล่มท่านก็ไม่มีทางเข้าใจในตลาดทุนหรือตลาดหุ้น ถ้าจะเอาความเข้าใจนะครับ ให้ อยากให้ดูอย่างเดียวคือเข้าใจว่า จะตั้ง bid หรือตั้ง offer ยังไงซื้อขายยังไงซื้อขายกับใคร per เอ่อคอมมิชชั่นเท่าไหร่ โบรกเกอร์จะจะชาร์จเรากี่บาทนะครับแล้วจะเทรดกับโบรกเกอร์ไหนดี อันนั้นไปทำความเข้าใจแบบนั้นดีกว่าแต่ถ้าจะทำความเข้าใจในตลาดหุ้นหรือตลาดทุนหรือการลงทุนในรูปแบบอื่น มีวิธีเดียวเท่านั้นครับคือกระโดดลงไปในสนาม อย่างน้อยท่านต้องไปวิ่งอยู่ในสนามก่อนท่านถึงจะรู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วการลงทุนมันเป็นอย่างนี้ มีกำไร มีขาดทุน มีดีใจ มีเสียใจ มีความโลภ มีความโกรธ มีความอยากได้ มีความยึดมั่นถือมั่น นะครับมีความคาดหวังทุกๆอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย มันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมด คือเรื่องของจิตใจอย่างที่ผมกล่าวย้ำตั้งแต่ต้นชั่วโมงของการอบรมเสมอๆว่า นี่แหละครับ Change my mind คือทุกอย่างเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนใจตัวเองก่อน โดยการลงไปในสนาม เดี๋ยวจะรู้เองครับว่า คุณเหมาะสมที่จะอยู่ตำแหน่งไหนของสนามนั้น แล้วคุณจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งของตัวคุณเอง ไม่ต้องไปหวังว่า ถ้าในสนามหนึ่งสนามพูดถึงฟุตบอล จะมีกองกลาง กองหน้า และกองหลัง สุดท้ายผู้รักษาประตู บางทีคุณอาจจะเหมาะกับผู้รักษาประตูที่ดีก็ได้นะครับ แล้วค่าตัวของผู้รักษาประตูที่ดีก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ หรือแม้แต่ถ้าคุณบอกว่ากองหน้าจะเป็นกองเดียวที่ทำประตูได้และมีหน้า มีตามีหน้ามีตามีชื่อเสียง อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่นะครับมิดฟิลด์กองกลาง หรือกองหลังราคาแพงก็มี ให้เห็นอยู่เสมอๆฉะนั้นในสนาม เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคุณเหมาะที่จะเล่น position ไหนนะครับแล้วในแต่ละ พื้นที่ที่คุณวิ่งเนี่ยนั่นแหละครับ คือการสร้างโอกาสในการทำกำไรของตัวคุณเอง ที่ผมต้องย้ำอย่างนี้ก่อนที่จะไปพูดเรื่องการลงทุน ในหุ้นกลุ่ม ที่อยู่โซนแถวชลบุรีเนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ common sense ประสบการณ์และความคาดหวังที่อยู่ในนั้น หลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เห็นภาพจริงที่จะเกิดขึ้นในเวลาในเวลาปัจจุบันขออภัยนะครับ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพนั้นได้นะครับแต่คนที่อยู่ในภาคธุรกิจใหญ่ๆอาจจะมองเห็นภาพได้ดีกว่าเรา นะครับ เราอาจจะมองภาพในระดับเขาเรียกอะไรทั้งทางเศรษฐศาสตร์ผมก็ไม่ได้เรียนมาอาจจะเป็นจุลภาคหรือเปล่า เล็กกว่านั้นน่ะ คือ เห็นได้แค่รอบตัวนะครับ แต่จะมองไม่เห็นระดับเอ่อมหาภาคแมคโครอะไรที่ใหญ่ที่ใหญ่กว่านั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับใน แถบตะวันออกก็คือในกลุ่มของบริษัทที่เข้าไปลงทุนตรงนั้นแล้วก็ กลุ่มของคน ที่เข้าไป เบียดเสียดกันอยู่ในบริเวณนั้น ตั้งแต่น้ำท่วมเป็นต้นมาท่านจะลองสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เวลาน้ำท่วมเนี่ย เอ่อคนก็จะอยู่กับบ้านไม่อยากไปไหนนะครับหาวิธีป้องกันบ้านเพราะเรารักบ้านอ่ะ สุดท้ายพอ เอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยก็ต้อง move แล้วที่ที่ให้ความสนใจมากที่สุดก็คือ กลุ่มแถวระยองชลบุรีซึ่งน้ำท่วมไม่ถึง หรือแถวภาคตะวันออกนั่นแหละครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองมาคิดเล่นๆว่า เอ่อถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยความต้องการเนี่ยก็คงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะตัวกรุงเทพเองเนี่ยก็มีความแออัดอยู่พอสมควร อาจจะมีการกระจายออกไปทางภายนอกบ้าง ถ้ารถไม่ติดเนี่ยเราสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปแถว ทางฝั่งชลบุรีระยองหรืออะไรเงี้ยนะฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปยิงปื๊ดยาวไป แต่ต้องขับเร็วหน่อย อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ การด้านคมนาคมการขนส่งค่อนข้างดี และทางนั้นเนี่ยมีฝั่งที่ติดทะเล จึงเป็นที่มาของบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่เข้าไปลงทุนในโซนนั้นมากยิ่งขึ้น มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อพี่ปุ๊นะครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนร่วมลงทุนมาโดยตลอดก็คุยกันมาเสมอๆท่านก็มี ที่อยู่เยอะนะครับแถวๆโซนตะวันตะวันออกนั่นแหละท่านก็บอกว่า คือไปแต่ละครั้งเนี่ยจะเห็นภาพอะไรใหม่ๆตลอดทั้งขายที่ดินทั้งการปลูกสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างทุกอย่างเป็น warehouse บ้างเป็น บ้านตึกบ้างเป็นอสังหาริมทรัพย์บ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งมีการกล่าวกันเลยว่าถ้าเกิด คือถ้าปลูก บ้านเนี่ยหรืออพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนี่ยคือปลูกปุ๊บก็คือจองปั๊บเต็มแน่นอน เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือพอเวลานิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะครับก็จะมีบริษัท ใหญ่น้อยที่เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับมีบริษัทแม่บริษัทลูกบริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์ผลิตชิ้นส่วน ต่อพ่วงเข้าไปก็จะอยู่ในละแวกละแวกนั้น การขนส่งก็คือไม่เรือก็รถ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่มาพร้อมกันคือคน คนนี้ก็จะมีหลายระดับนะครับก็จะมีทั้งต่างประเทศ คนไทยเองอะไรเองแล้วก็ด้วยค่าแรงที่แพงขึ้น ก็จะมีอัตราการจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยไอ้ จี ดี พี ที่อยู่แถบๆนั้นค่อนข้างสูงพอสมควร การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่บูมผมคิดว่านะ น่าจะเป็นเรื่องที่บูมต่อมา ทีนี้คนจะซื้ออะไรใช้อะไรอย่างน้อยเนี่ยสาธารณูปโภคต้องมี ต้องมีนะต้องมีจ่ายค่าน้ำ <coughs> ค่าไฟค่ากินอยู่อะไรก็แล้วแต่แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือเอ่อสิ่งที่มอบความ entertain ก็จะตามมาด้วยนะครับ ซึ่งผมไปล่าสุดเนี่ยคือไปที่ โรงแรมแกรนด์มารีนาของเพื่อนรุ่นพี่อีกท่านหนึ่งที่อยู่แถวแถบชลบุรีนะครับใกล้ๆนิคมใกล้ๆท่าเรือแถวท่าเรือแหลมฉบังหรืออะไรนี่แหละ อันนี้ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับเพราะว่า มีห้องพักอยู่แถวนั้นนะครับไม่ต้องจองเดี๋ยวผมจัดการให้ได้เลย ก็เต็มครับเต็มตลอดไม่มีว่างเลยนะครับตั้งแต่หลังจากน้ำท่วมมาเนี่ยพอทางนั้นปุ๊บเป็นที่รู้จักคนก็จะเริ่มทยอยไปไปดูว่ามีอะไรมีอะไรบ้างลงทุนอะไรได้บ้างและ อยู่อาศัยตรงไหนได้บ้าง นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของวันนี้ที่จะมาแนะนำกันให้อยากให้ท่านลองดูบริษัทหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ อยู่แถวแถวทางฝั่งตะวันออกว่ามีบริษัทไหนบ้าง หรือที่อยู่ใกล้เคียงแถวๆนั้นนะครับอย่างเช่น ศรีชา East Water นิคมเหมราช หรือบริษัทอีกหลายบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ ก็ตามอะไรก็ตามทีนะครับที่ เข้าไปลงทุนในละแวกนั้น ถ้าลองติดตามดูงบกำไรขาดทุนให้ดีนะครับอย่างที่ใน YouTube ที่ผมให้ดูไว้สม่ำเสมอว่า มันก็มีดูไม่กี่อย่างเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ดูคือสำคัญที่สุดคือดู growth ของแต่ละบริษัทนะครับว่าเขาจะ growth ได้มากน้อยแค่ไหน และเงินลงทุนของเขาในแต่ละรอบลงทุนมากน้อยแค่ไหนเพื่อเทิร์นมาเป็นกำไร ถ้าท่านดูอย่างนี้ได้ปุ๊บบริษัทมี invest ตลอดลงทุนตลอดมีกำไรขึ้นตลอดนั่นหมายความว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือบริษัทกำลังโต อันนี้โตมากหรือโตน้อยมันจะมีผลกับตัว พี อี ของ บริษัทหรือหุ้นตัวนั้นๆ พอโตมาก ในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี อาจจะเปลี่ยนขึ้นไปถึงยี่สิบกว่าเท่าหรือยี่สิบห้าเท่าแต่ถามว่ามันจะยั่งยืนอย่างนั้นตลอดไปไหมที่เขาจะโตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้า market เต็มหรือ capacity ตรงนั้นเต็มแถวแถวแถบตะวันออกก็อาจจะขยายต่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่อย่างน้อย จะมีอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งคนต้องใช้ต้องกินตลอดก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของไฟ หรือเรื่องของ warehouse ที่ต้องมีการพักของไว้แล้วส่งต่อ ก็จะเป็นรายได้ประจำที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับไม่มีการต้องผลิตสินค้าใหม่อะไรไม่ต้องนะก็คือขายของเดิมๆและเพิ่มราคาเอา ผมว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่เก็บกินได้ยาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่ลดความผันผวนของตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้ได้อยากให้ท่านลองสังเกตดูหุ้นเหล่านี้นะครับแล้วก็พิจารณาด้วยประสบการณ์ลงทุนของท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็แชร์แชร์ประมาณนี้นะครับให้ท่านลองกลับไปทำกันบ้างแล้วมีรายละเอียดอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ก็อีเมลมานะครับที่ nui dot nex กากบาทนะครับแล้วก็ตัว t at gmail dot com นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้บนหน้าเว็บอยู่แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ก็ยินดีครับทาง ไลน์ หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆหรือทางหน้าเว็บหุ้นปันผลเองก็ยินดีเช่นกันนะครับและขอฝากนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น อบรมที่เก้านะครับอย่าลืมส่งการบ้านนะครับ ที่เราไปอบรมกันแล้วมีวิธีการคิดคำนวณการหาหุ้นการคำนวณมูลค่าหุ้นด้วยวิธี Dividend Valuation Matrix หรือจะเป็น พี อี ก็แล้วแต่นะครับ อยากท่านทำการบ้านส่งด้วยและก็ถ้าท่านส่งแล้ว เราก็จะมีตัว iPad mini นะครับที่เป็นระบบ cellular ขนาด สิบหก กิกให้ โดยการสุ่ม ร่วมสนุกนะครับเพราะว่าเนื้อหาคอนเทนต์ที่ท่านส่งมาแต่ละคนผมว่าดีเยี่ยมอยู่แล้ว ตาม กฎเกณฑ์ที่ให้กันไปนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะได้ไม่ได้หรือใครจะเป็นคนได้เนี่ยก็คือ จะให้รุ่นที่สิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่ครับขออภัยรุ่นที่สิบนะครับช่วงเดือนมกราเป็นคนจับฉลากให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยและสำหรับการอบรมครั้งหน้านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นช่วงประมาณสักแถวๆวันที่ยี่สิบมกรานะครับแถวๆนั้น อยากให้จองแต่ตอนนี้นะครับจองแต่ตอนนี้เลยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มีหลายท่านที่บางทีมาร์กวันไม่ได้จากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะ ก็อาจจะเสียรอบไปเพราะบางทีมาแล้วก็ไม่ไม่ได้เจอกันแล้วอยากเจอแล้วผมก็อยากเจอทุกท่านนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เริ่มลงทุนไปด้วยด้วยกัน เราจะไม่หนีกันไปไหนนะครับก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วคอยติดตามกันเทปหน้าต่อไปขอบคุณครับ